สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องเข้ามาในพบพ่อกับซ่อมบ่าวโตดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขากลับสิซื้อนี่มาให้แม่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นบอกมาเนาะเพิ่นว่าซื้อนี่มาให้แม่เด้อ บ้านนาเกลือซื้อเกลือมาฝากแม่เพิ่นพี่น้อง ให้กินเนาะ ขายไปได้กว่าเกลือนี่
ตัวละสิบพัน
ธงสิบบ่นี่ เออมีธงสิบเด้อพี่น้อง ธงนี้กับธงนั้นสำคัญบ่
ตัวนี้เก้าตัวนี้สิบ
ตัวนี้สิบตัวนี้สอง กินเป็นเป็นเดือนก็บ่หมดเลยพี่น้อง รุ่นนี้อันนี้ได้ใส่เกลือหยังก่อนนี่
เพื่อให้งัว
เกลือให้งัว
ก้อน แม่
งัวงัวกินได้บ่
งัวเลี้ยง
เอออันนี้ได้ซะขายไปได้ซั่น
ตัวละชอบเจ็ด
เออเป็นเป็นแพ็คเลยบ่ เป็นแพ็คเลยพี่น้องสาวเจ็ดนะตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดดีนี่ตัวนี้บ่ดีกว่า
ตัวนั้นตัวนั้นเขาเพชรประเดก
ตัวนี้เขาไว้เฮ็ดปลาแดกบ่ อันนี้ได้ซะ
ตัวนี้เขากิน
เอาไว้เฮ็ดกิน อืม แพ็คละสาวเจ็ดพี่น้อง สิเอาเมื่อได้อยู่บ่ซะนี่
เอ้ยจะนั่งหนานี่
เดี๋ยวซื้อเกลือมาให้แม่
กินเมื่อแจก
สิเอาสาวเจ็ดบ่
อ่า
สาวเจ็ดพันสิเอาตัวนี้แล้วดีกว่าพี่น้องตัวนี้ก็เอาไว้เฮ็ดปลาแดกเนาะ
เก้าเจ็ด อืม
อืม
กินเมื่อจ้ะ
หึ
กินเมื่อจ้ะ
แถวเซโนพู้นล่ะ
โอ้ย
เอาเอาให้ใส่ใส่
นี่ขาดไปเลย
ได้บ่
ไอ้นี่
เออแบบนี้เนาะ เอาขอบใจหลายเออสาวเจ็ดเนาะ เออสาวเจ็ดพันเด้อพี่น้องก็ ก็บ่แพงปานใดเนาะ
แพงปานใด
ตัวแบบนี้ส่วนมากเขามาเพิ่นเขาว่าเฮ็ดกินก็ได้เขาว่าแต่ก็
ได้อยู่เอาแต่เอาแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มักเนาะตัวนี้แหละมีคุณภาพกว่า ขายได้อยู่บ่เจ้านี่
โอ้ยหาก็ได้สองสามถุง
ได้สองสามถุง
<laughs> สิบสิบสาม
ไปเว็บไซต์ พี่น้องซื้อแถวข้างทาง ไปเดี๋ยวขากลับ
ไปกินได้เออ
<laughs> เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะไปแวะกะหน้าเพิ่นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง แวะเบิ่งเตานำเพิ่นหน่อยหนึ่ง ก็สิได้เมื่อ อ่าโอเคพี่น้องบ่าวโตก็เดินทางมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเบิ่ง เพิ่นอันนั้นก่อนห้องครัวบ่ เอิ้นหยังก็อ้าเอ้ยอ้นเพิ่นเนาะ
กลัวไหม
ห้องครัวใหม่ ฟ้าสวยแต่เอ้ยอ้นบัดนี้งามงามงาม อืมลายนี่งามเนาะ
ผักเก่าๆเนาะ
มันมันมีเท่าใดเอ้ยอ้นหน้าเท่าใดก่อนนี่
หน้าหกสิบ
หน้าหกสิบบ่นี่โอ้ สีนี่เฮาว่าอยากได้อยู่หาบ่เห็น
อืมคือเพียง
อืมงามเลยพี่น้องอ้ายเพิ่นเฮ็ดติดกะโหลเลยเนาะ อืม ติดกะโหลเลย
โอ้สบายดีเลย
สบายเนาะบัดนี้เนาะ
สบายดีจ้า
สบายสบายเวลาล้างถอกล้างถ้วยสบายเนาะ
มันจะกระล่างเลย
ยืนน่ะ ต้องนั่งก้มอยู่เนาะเจ็บหลังก้มหลาย อืมระบบทางหลุมมันเด้อพี่น้อง ยากเนาะ ปิดเปิดเองเลยบ่นี่ แบบแบบกอกเนาะแบบใดเนาะ แบบกอกแบบกอกน้อยเนาะ
ฮะ ไม่ได้ส่งเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้สองระบบ
เออระบบข่อยก็มีอีก คักคักคักงามงาม
โอ้บ่ค่ะ
<laughs> เออแล้วเลยเนาะ แล้วเลยบ่ไอ้อ้นบัดนี้
แล้วแล้ว
แล้วเลยเนาะ อืมมีแต่ มีแต่เฮ็ดหยังเด้บัดนี้เฮ็ดห้องบ่
ส่งแล้วบัดนี้
เออเพิ่นสิเฮ็ดห้องให้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อใดเฮ็ดนี่เอ้ยอ้น
แล้วแต่สร้างหน้าแล้ว
เออสร้างแล้วแต่สร้างบ่ สร้างเพิ่นไคแหน่แล้วบ่เซาแล้วบ่
ถ้าใครแน่มือนี่แหละ
อืม
ยังบอกเช่าขักดอกมือนี่ก็เลย
ยังบ่เซาคัก
ไป
ทางล่างก็แล้วเลยพี่น้องเป็นสามเนาะอ้ายเป็นสามผสมปูนให้มื้อนะ เนาะ แล้วแหละ เฮ็ดวังใดอ้นห้องนะวังนี้บ่
ที่เขาเนี่ยน้ำอายตัวแล้ว
เออเฮ็ดห้องวังนี้เนาะ งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิจ้างเอาบางเทื่อจ้างสร้างเด่นมาเฮ็ดซอยใส่กะหน้าเด้อพี่น้องอ้ายเพิ่นอยู่เรือน บ่เฮ็ดหยังบ่ตดก็มาหำส่งเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเนาะ โมเดิร์น สี่คูณสี่บ่
อ่าสามคูณสี่เอา
ห้า สามคูณสี่เนาะ
อืม
อืม ลวงลวงยะลวงยาวนี่เอาเป็นสี่เนาะลวงนี่สามเนาะ
ยาวไปพุ่นแหละ
อืม
สี่
อืม
เบิ่งดูมันสิพอบอกพื้นที่
ได้อยู่เอาว่า พี วี เฮ็ดประมาณระดับนี้โอ้ยได้วันห้าไปแล้วไอ้อ้นเลย
ได้ดอกอย่ามันเคอะกับอันนี้เด้กอหน่อไม้เด้ อยากเอาออกกอหน่อไม้นะ
อืม เฮ็ดอยู่นี่เนาะ มื้อใดเฮ็ดบอกเด้อเดี๋ยวสิให้ช่างเด่นมาช่วยนำ
มาแล้วเออสิจ้างแล้วเว้าจ้างเราแล้ว อืม
<laughs> เราก็สิมารับส่งเพิ่นนั่นแหละเราก็
อืม
มารับส่งเพิ่นเป็นหยังเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนดูเออสิใหายอยู่มือละแสนเลย
อืมเพิ่นว่าอยากเฮ็ดงานอยู่บ่เฮ็ดงานหลายหลายอันน่ะหลายมื้อแหละ หลายเป็นเดือนพู้นแหละ
อยากได้อยากได้คนดูแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานอันดีแน่ตามเห็นในหน่วยตาดอก
<laughs> เดี๋ยวสิมาส่งอ้ายเพิ่นทุกมื้อดอกเป็นหยังเนาะ ต่างมาถ่ายคลิปเลยเราก็
กระโดดมาส่ง
<laughs>
<laughs> ได้ฮักค่าน้ำมันกระโดดเช้าพันเหลือแปดสิบเนาะ <laughs> เมื่อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
ในวันแปดสิบเช้าพันให้ค่าน้ำมันกระโดด
<laughs> แล้วเลยเนาะพี่น้องเอ้ย อีกอันนั้นพู้นแหล้วเนาะอ้ายเพิ่นไคแหน่พู้นแหล้วจั่งเฮ็ดเนาะเอิ้น
อืม
เอ้ยบัดสิกลับไปเห็นอ้ายเพิ่นออกมาเนาะเฮ็ดงานพี่น้องหาก็พักเที่ยงกินนี่
อ่ะสบายดีพี่น้อง
อืม ยังบ่แล้วอยู่เนาะ
นี่กระโดดบ่มาซอยบ่บ่ปั่นซอยนำ
โอ้ยปั่นโลดหน่อยเดียว
บ่ได้น้อยได้หลายเติบเลย
<laughs> ว้ายเป็นพ่อเรือนพ่อซานแล้วเนาะพี่น้องต้องขยันแล้วเว้า
โอ้ย
<laughs>
เป็นต่อพี่น้องเลย
โอ้ยเฮ็ดตัวนี้แม่นแล้วเลยเนาะ แล้วแล้วจั่งโทรบอกเด้อเดี๋ยวสิให้ช่างเด่นมาเฮ็ดนำ
ใช่แล้วค่ะอะไร
อืม เดี๋ยวสิมาส่งเพิ่นดอก
คุณแล้วแบบ ห้องน้องคิงก่อน
อืมเฮ็ดของน้องคิง นี่พี่น้องเอ้ย
โตดเอาปูนมานะโตด
ปูนบ่ โอ้ยงานปั่นพี่น้องเอ้ย อืม
อืม มันพาไทยใช่ไหม
ได้บ่ อืมปั่น
บ่นะกระบะนะโตด ที่เขาแล้วก็ลุยต่อเลยพี่น้องบริษัท
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังมากมายเลยพี่น้องเด้อก็ มาแต่สวรรค์เนาะก็เลยแวะเล่นนำอ้ายเพิ่นหน่อยหนึงมาเบิ่งเคาน์เตอร์เพิ่นนั่นแหละว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพี่น้อง ก็มื้อนั้นก็เห็นไปเฮ็ดกับอ้ายเขยอยู่เนาะลุงเนาะ เฮ็ดกับลุงพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าแล้วแหละเพิ่นปั่นหน่อยเดียวเพิ่นว่า มื้อเฮ็ดแล้วเพิ่นเลยจั่งสิเอิ้นเอาช่างเด่นมาเฮ็ดซอยเพิ่นว่าขุดขุม เทคานแล้วอ้ายเพิ่นมาซอยเฮ็ดเป็นรายวันเนาะ มาตัวก็มารับส่งอ้ายเพิ่นแหล้ว อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่ะลา ขอตัวลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเนาะ อ่ะลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพบพ้อกันในคลิปหน้า